สวัสดีจ้า มาอีกแล้วจ้า มื้อนี้คนเก่าคนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือมากินก๋วยเตี๋ยวถ้วยใหญ่ๆ ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะพี่น้อง ผ่านมาแถวคูสร้างจ้า มากินเพิ่นได้เด้อจ้า นี่ซื้อเพิ่นนั่น มีผักสดๆ ค่ะ เต็มจานเลยค่ะ ซื้อเพิ่นนั่นพิเศษ 40 บาทค่ะ ได้หลายค่ะอีหลีค่ะ พี่น้อง เต็มถ้วยใหญ่ๆ ค่ะ มาจ้า มากินนำกันจ้า มื้อนี้ยายหนูมากินนั่นก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ แถวอันคูสร้างค่ะพี่น้อง ไผมาก็มาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อค่ะ เป็นรถเข็นที่เยอะ ยายเคยถ่ายเพิ่นลงยูทูบไปละค่ะ รอบนึงน่ะล่ะค่ะ มาจ้า มากินนำกันจ้า แซ่บๆ ค่ะ มีมะระ ซดก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆ ค่ะ แซ่บหลายค่ะ แซ่บๆ ค่ะ แซ่บพอ แซ่บพอ 40 บาทหลายๆ ค่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย แซ่บค่ะ แซ่บ มาเด้อ กินก๋วยเตี๋ยวเด้อ <laughs> ทำได้ อาจจะมีแวบๆ แวบๆ เขาเจ้าย่างผ่านนิดนึงค่ะ บ่เป็นหยังดอก น่าจะกินก๋วยเตี๋ยวไป <laughs> กินก๋วยเตี๋ยว โอ้ย เสื้อยายเลอะ
อุ้ย เพราะว่ารถติดจัดเลยตอนเช้า
แซ่บโพด แซ่บโพด
ที่คุยกันตอนนี้ กลับไปไม่ไหวแล้ว หยุดยาวไง ตอนนี้ส่งยังติดอยู่ทางด่วนอยู่เลยอ่ะ โอ้ย ชิบหายแล้ว
ไปถึงกี่โมง
แล้วพี่คิดดูดิ
ตอนนี้มันกี่โมงแล้ว
9 โมงครึ่ง
บ่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ กินค่ะ กินอย่างเดียวแซ่บ
รถติด
แซ่บจ้าพี่น้อง แซ่บ ผักสดๆ เพิ่นให้ อาจจะมีเสียงรบกวนแหน่นิดนึงนะจ๊ะ เพราะว่าเพิ่นทำงานกัน ยายมานั่งกินข้าว ยายมานั่งกินก๋วยเตี๋ยว
เชื่อเถอะ เดี๋ยวคนก็คิดกับเรา
เขาเจ้าทำงาน ยายมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้อง
แต่ทางด่วนมีค่าใช้จ่าย
เฮ้ย วันนี้ฟรี ไม่ ให้ฟรี 4 วันไง
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ
เออ เขาหยุดแล้วที่มันประกาศให้ฟรี ก็วันเนี้ย 4 วันอ่ะ ตั้งแต่วันเนี้ยไปอะ
ผักใบโหระพามันงามงาม แซ่บๆ ค่ะ แซ่บๆ แซ่บหลาย บ่ค่อยอิ่มปานใด 40 บาท เพิ่นให้ตีนไก่มาพร้อมนะจ๊ะ แต่บ่ทันได้ <coughs> แทะ <coughs> ขอกินเส้นก่อน ก๋วยเตี๋ยวไก่เจ้านี่เพิ่นเฮ็ดแซ่บอีหลีค่ะ
อะไรนะ ไม่มี
บอกบ่ออกค่ะ แซ่บหลาย แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะจ้า ยายก็ฝากติดตามช่องของยาย ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ